คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกหลอกลิง หญิง คนไหน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมนต์พระเวทนะคะ ดิฉันตูนิชการผู้ดำเนินรายการค่ะ พบกับรายการมนต์พระเวทนะคะ ในการนำเสนอศาสตร์ เรื่องราวแห่งความเชื่อและความศรัทธา ภายใต้สโลแกนที่ว่ามีศรัทธาบารมีปาฏิหาริย์เกิดค่ะ สำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ
ผู้ใดมี เกี่ยวกับยันพี่ใจสมบัติไว้เนี่ยเกี่ยวกับแม่อดแม่อยากในบ้านจะป้องกันบ้านเรือนกันพูดผีปีศาจได้ บอกตรงๆถือว่าเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์การปกครองมหาอำนาจถือว่าครบที่สุด
ริมิตปุญญาติการาตตาปันตรายนิวารณสมาตาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
คำว่าแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ต้องให้เกียรติ
ครับในเมื่อทุกคนทุกท่านได้ให้เกียรติบอกว่าผู้หญิงสำคัญ แต่ทำไมผมยังคาใจในฐานะที่ผมเป็นคนเมืองนะ
ครับ
ทำไมในมณฑลพิธีสำคัญถึงขนาดว่าห้ามผู้หญิงเข้าเขตมณฑลพิธี ห้ามผู้หญิงเข้าสถานที่ตรงนี้ ห้ามผู้หญิงเข้าสถานที่ถ้าเกิดผมเป็นผู้หญิงผมบอกอ้าวทำไมต้องมีการละเว้น การน้อยเนื้อต่ำใจผู้หญิงต้องมีอยู่แล้วตอนนี้ผมขออนุญาตเริ่มจากพระอาจารย์จอม
ใจต้องมี
คือพิธีกรรมตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงง่ายๆ เราจะพูดกันตรงๆเลย
ครับ
ว่าถ้าเข้าไปในพิธีตรงนี้ผู้หญิง เข้าไปแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ใช่สูตรตรงนั้นก็คือเกิดแล้ว
ครับ
ต้องเลี้ยงดูรักษาตรงนี้ให้พระแล้วก็ปกป้องดูแล
ครับ ครับ
ก็คือพระคุณนั่นแหละ
อืม
ต้องเอาคุณของพ่อแม่เนี่ยปกปักรักษาตรงนั้นแหละแม่เนี่ยให้เลี้ยงดูอยู่
อืม
แม่เลี้ยงดูอยู่ก็เหมือนกับแม่น้ำน้ำเนี่ยเลี้ยงดูอยู่ตลอดเหมือน
ครับ
ในร่างกายเราเนี่ยมีน้ำมีเลือดเลี้ยงดูอยู่ตลอดแต่ว่าเมื่อเข้าในมณฑลพิธีตรงนี้นะขอให้อยู่ตรงนั้นเถอะเรายกไว้เหนือหัวเถอะ นะเรายกไว้เหนือหัวแล้วตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์สมบูรณ์ช่วยบอกหน่อยยังไงเพราะอาจารย์สมบูรณ์เป็นคนตั้งประเด็นคำว่าแม่ขึ้นมา
ฮะ อืมอืมอืม อ่าโอเคได้
อาจารย์ต้องตั้งประเด็นตรงนี้มาเอาช่วย
อ่าได้
ก็
อธิบายหน่อย
ความเห็นของผมก็เหมือนกับพระอาจารย์จอมที่พูดมาแล้วแหละ
ครับ
แต่จะ อธิบายให้ละเอียดให้ถี่ยิบแบบที่ว่า
มันก็นานไปหน่อย
มันนานแล้วก็มันเข้าใจยาก
มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลา
มันละเอียดอ่อนเรื่องแบบเนี้ย
มันละเอียดอ่อนไม่สามารถเอามาพูดในที่ตรงนี้ได้
ครับ ครับ
เลยผมสรุปท่านว่าประเภทแม่สำคัญเหนืออื่นใด
ครับ
แต่ประเภทพ่อไม่ใช่ตัดว่าไม่มีความสำคัญมันสำคัญเหมือนกันแต่ต้องเอาแม่ให้เป็นใหญ่ไว้ก่อน
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เพราะว่าอะไรก็ตาม ที่เกิดมาเนี่ย ในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนก็ดูว่าประเภทผู้หญิงประเภทอ่อนแอประเภทที่ว่าไม่เข้าไหน
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยกให้เทียบเท่าแล้วเท่าเทียมกันแล้ว
มาแล้วครับ ครับ
แล้วให้ประเภทแม่ เหนือกว่าพ่ออยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นกฎหมายแล้ว
อืม
ลูกที่เกิดมาจากแม่โดยการไม่ได้จดทะเบียนกันเป็นสิทธิ์ของแม่ทั้งหมด
เต็มร้อยเลยนะฮะ
เต็มร้อยแม่ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เพราะแม่เป็นผู้อุ้ม
ผู้ให้
อุ้มท้อง
ท้องมา 10 เดือน
อืม
พ่อทำแล้วก็ไปไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหนเกิดเมื่อไร
อ่า <laughs>
ลูกกูหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
แต่แม่รู้แก่ตัวเองแม่เป็นของจริง
ครับ
แม่ถ้าเกิดใครก็เป็นเกิดมาจริงลูกจริงแต่พ่อเป็นของสมมติ
ครับ อ่า
มันไม่จริงแต่เมื่อไปแม่บอกว่าใครก็ได้คือพ่อ
อ่าอ่า อ่าอ่า
มันอยู่ที่ตัวแม่ถ้าแม่บอกว่าเนี้ยพ่อก็พ่อ
อ่า ครับ
บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่แต่แม่แท้
คือเป็นผู้ยืนยัน อ่า
อืม
แม่แท้
ครับ แล้วตอนนี้เนนดอยโดยเฉพาะ
แม่เป็นตัวกำหนด
เนนดอยโดยเฉพาะพิธีกรรมของเขาอ้อแล้วก็เคร่งเรื่องผู้หญิงมากเลยนะในการเข้ามณฑลพิธีนะ
เข้าไม่ได้เลยอ่ะจริงๆอ่ะ
เออ แล้วตรงนี้เนนดอยมองต่างมุมยังไงฮะ
ผมว่านะมันเป็นความเชื่อเกิดจากความเชื่อแต่ถ้าพูดจริงๆเขาอ้อเนี่ย ถ้าในเชิงแง่ลึกคนปัจจุบัน มองอาจจะไม่ลึก แต่ผมเป็นคนจังหวัดตรังเที่ยวพัทลุงเที่ยวหาครูบาอาจารย์อยู่บ่อย เขาอ้อเนี่ยจอมกำมังเวทที่เป็นผู้หญิงอ่ะเยอะเยอะมาก เยอะมากเคยอาจจะไม่รู้จัก ผม
อาจจะไม่เปิดเผยตัว
อาจ
อาจจะอยู่แบบเงียบ
จะไม่มีใครรู้จักหรอกแต่เก่งมีเก่งในตำนานมีเก่งเก่งเยอะเก่งหลาย
ๆหลายท่าน
ท่านฆราวาสที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ที่ ผมก็ไม่ได้ศึกษาในเชิงแง่ลึกกว่าที่คนเข้าใจในปัจจุบันว่าทำไม ในการทำปลุกมณฑลพิธีไม่ให้ผู้หญิงเข้า
วินาศตันตัวเตตะโตกูจึงจะรอง ประกาศอาราธนาพระมุนีครูตะวังปราบ ตะวังง่ายกูจึงจะรองประกาศอาราธนาพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระอาวุธานังเอเตตาสัพเพยักขาปลายันติสัพเพเทวาปีศาเจวาอาลวกตโยปิจะ กักกังตาลาปัตตังสัพเพยักขาปลายันติกูจึงจะรอง
ครับก็อย่างที่เนนดอยเมืองตังนะครับแล้วก็พระอาจารย์จอมนะครับแล้วก็พ่อสมบูรณ์ไทยกลางนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งสามท่านได้มองต่างมุมในเรื่องของพฤติกรรมของศาสตร์เขาอ้อ
ค่ะ
เขาค่อนข้างจะเคร่งครัดเรื่องผู้หญิงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือจากที่รู้มานะคะคือผู้หญิงเนี่ยเวลามีประจำเดือนเนี่ย
อ่า
เข้าพิธีเนี่ยคือทางฝ่ายเขาอ้อเนี่ยเขาจะเน้นด้าน มหาอุดแคล้วคลาดใช่ไหมแล้ว
ครับ
คือเขาเน้นว่าถ้าเลือดตกยางออกเนี่ยมันจะไม่เขาเรียกอะไร มันจะไม่ขลัง
ครับ
ก็เลยเป็นเน้นว่าไม่อยากให้ผู้หญิงเข้าในร่วมพิธีเพราะว่าคือวันนั้นน่ะจะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนมีรอบเดือนไง
ใช่
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญนะพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์หรืออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับติด ของพระครูปานปารธโมได้เคยบอกกับผมนะครับว่า เรื่องของการลงรางแท่ว่านยาในสมัยอดีตนะฮะ
ค่ะ
เขาจะเป็นเรื่องของนักรบ
ใช่
เรื่องของขุนพล
ค่ะ
ที่จะออกเขาเรียกออกทัพจับศึกของผู้หญิงก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยว
ก็อาจจะเคร่งครัดนิดนึงแต่ถามว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเป็นนักรบไหมก็ใช่แต่ว่าคือเขาจะมองผู้ชายเป็นหลักไง
ครับ ได้ อ่า
นะคะ
แล้วก็อย่างหนึ่งในดินแดนของพราหมณ์อินดูของเขาเรียกชาวชมพูทวีปในสมัยก่อนนะเขาจะค่อนข้างเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมพิธีกรรมของศาสตร์เขาอ้อโบราณน่ะถึงจะ ไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปข้องเกี่ยว
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อนะคะในส่วนของยุคสมัยนั้นนะคะ
ครับ ครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นพิธีกรรมลงรางแท่ว่านยานะครับ
ค่ะก็
ของสมัยพระครูปานปรธโม
ค่ะก็คือตามตำราแล้วนะคะเขาก็จะแช่เนี่ย ทุกเดือน5กับเดือน10ของปีนะคะ
ครับ พิธีการลงรางแท่ว่านยาโบราณเนี่ยเขาต้องมีเลิกผานาทีนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือน้าเอียดเป็นลูกศิษย์ของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์
ค่ะ
ก็ทำการหุง หรือต้มยา
ค่ะก็คือจะเป็น มือเอกเลย
ครับ
ที่จะเป็นกำลังหลักให้กับพ่อเปลี่ยนนะคะ
ครับส่วนภาพที่อยู่มุมขวามือนั่นคือตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต
ใช่ค่ะอันนี้คืออธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วที่ถ้ำฉัตรทันบรรพตนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดทำก็คือนำปัจจัยนะคะมาบูรณะหลังคาแช่ว่านยานะคะ
ครับ ก็คือว่าง่ายๆว่าบูรณะในพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเป็นพิธีกรรมลงรางแท่ว่านยา
ค่ะ
เป็น1 ใน 4ของศาสตร์เขาอ้อโบราณ
ค่ะ
นะฮะส่วนอีก3อันก็จะไปกินเหนียวกินมัน
ค่ะกินเหนียวกินมัน
แล้วก็ การกินว่าน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็พิธีกรรมอย่างเนี้ยเป็นพิธีกรรมเขาเรียกการลงรางแท่ว่านยา108ของศาสตร์เขาอ้อโบราณ
ค่ะ
เจ้าพิธีก็โดยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยนนท์นะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นศิษย์คารวะของพระครูปานปรธรรมโมนะครับ
ค่ะสำหรับโรงรางแช่ว่านยามีแฟนรายการโทรมาถามหลายครั้ง
ครับ
นะคะส่วนแฟนรายการเนี่ยถ้าสนใจจริงๆช่วยโทรแจ้งกับ call center ของเราไว้นะคะ
ครับ
ถ้าเราสามารถ คุยกับพ่อเปลี่ยนได้มีโอกาสเราจะแจ้งท่านไปนะเพราะว่าคือเขารับครั้งละ6คนเอง
ครับ ครับ
นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นรูปของพ่อท่านเอียดวัดดอนตาลานะครับอดีตเจ้าวาดวัดดอนตาลาท่านเป็นพ่อท่านเขาอ้อนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพระครูป่านปรธรรมโมนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์นำชินวโรนะครับ
ค่ะ
เป็นพระเจจิสายเขาอ้อวัดดอนตาลานะครับ
ค่ะ
นะฮะรูปของพระเจจิของพ่อท่านเขาอ้อเนี่ยจะติดอยู่ทั้งหมด4มุมของรางแท่ว่านยา
ค่ะ ใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นการอัญเชิญครูบาอาจารย์มาร่วมทำพิธีอธิษฐาน แล้วก็ทำเขาเรียกอะไรวิชาไสยเวทอาคม
ค่ะ
ให้เกิดพุทธคม ลงในรางแท่ว่านยานะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งความเชื่อของการลงรางแท่ว่านยาเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องอะไรฮะคุณตูน
เรื่องแคล้วคลาดนะคะเหนียว นะคะแล้วก็ในส่วนของชาวมาลีที่เราสัมภาษณ์ก็คือเขากลับไปแล้วธุรกิจการงานเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นบายสีบูชาครูนะครับ
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่ารูปขาวดำน่ะคือสมัยพระครูปานปรธโม
ค่ะ
บายสีบูชาครูเขาอ้อในอดีตน่ะจะขาดไม่ได้เลย
คือพ่อเปลี่ยนบอกเลยนะขาดไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าทำพิธีแล้วไม่มีเนี่ยจะโดนครูบาอาจารย์ลงโทษเลยนะ
ครับ
ค่ะถือว่าสำคัญมาก
ถือว่าเป็นกฎเหล็กของพิธีกรรมของศาสตร์เขาอ้อโบราณเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการเชิดชูครูเหมือนกันนะคะ
ฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการลงรางแท่ว่านยามุมสูงนะครับ
นี่ ใช่
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คืออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับ ท่านเป็นคฤหัสถ์ อาวุโสของสายเขาอ้อ
ค่ะ
ท่านเป็นศิษย์ของพ่อท่านปานปรธรรมโมนะครับ
ค่ะเพราะว่าการต้มยาเนี่ยกว่าจะให้ได้ปริมาณที่พอต้องการเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่
โอ้โห ก็เรียกหลายปี๊บหรือหลายถังกันเลยนะครับ
นะคะ ค่ะก็ต้องหลายรอบอยู่
ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าขั้นตอนในการ ลงรางแท่ว่านยาไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะแล้วก็สำหรับพิธีกรรมลงรางแช่ว่านยานะคะแฟนรายการท่านใดสนใจก็ให้ลงชื่อกับ call center ของทางรายการมนต์พระเวทไว้ได้เลยนะคะเมื่ออาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์เนี่ยท่านแจ้งเลิกผานาทีมาเนี่ยเราจะแจ้งท่านกลับไปว่ากำหนดพิธีกรรมเนี่ยมีวันไหนเดือนไหนนะคะ
ครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการลงรางแท่ว่านยาของเขาอ้อโบราณน่ะลงได้ครั้งละ6คนเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่มีความประสงค์ที่จะลงทะเบียนไว้ก่อนก็ ขอให้ติดต่อกับ call center ของรายการมนต์พระเวทนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะให้คุณตูนได้ย้ำอีกทีนะว่าการลงรางแท่ว่านยาน่ะเขามีพุทธคมหรือมีพุทธคุณเด่นด้านใดครับคุณตูน
ก็เด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะคะแล้วก็ในส่วนของความเชื่อของชาวมาเลเนี่ยก็คือหนุนดวงนะคะก็แล้วก็เสริมทางด้านธุรกิจด้วยนะคะ
นะฮะแล้วก็พ่อเปลี่ยนก็เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการมนต์พระเวทนะครับว่าเป็นการเสริมดวงชะตากับร้ายกายดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นการเกี่ยวกับบำบัดโรค
ค่ะ
อย่างเช่นโรคผิวหนังก็ดีหรือโรคปวดหลังปวดกระดูกอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็เอ็นข้อนะคะแล้วก็ผิวหนังได้หมดเลยนะคะเพราะว่าสรรพคุณทางยาของว่านแต่ละตัวเนี่ยมีของเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือการต้มว่านยา108 ของเขาอ้อโบราณที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนในการหาว่านยาก็เป็นโอ้โหทุลักทุเลกันพอสมควรเลยนะครับ
ก็อาจจะต้องหาหลายที่หน่อยนะคะเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีว่านยาไม่ครบทั้งหมดนะคะก็ต้องตระเวนหา
ใช่ นะฮะแล้วก็ในยุคปัจจุบันนะว่านยาโบราณของศาสตร์เขาอ้อนะก็น้อยลงไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะเพราะว่ามีการถากถางแล้วก็สร้างที่อยู่นะคะ
ครับ
เลยเป็นเหตุให้ว่าว่านยาเนี่ยจะมีไม่ครบนะคะ ค่ะเนี่ยแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็คือตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อนะคะ
ครับ
รุ่นเปลี่ยนชีวิตบูชาได้เลยไม่ต้องสั่งจองนะคะเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยอธิษฐานจิตเสร็จตั้งแต่วันที่
ครับ
28 กุมภาพันธ์
ครับ
2558 เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับวัตถุประสงค์ของการบูชาตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิต58เนี่ยเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาพิธีกรรมโรงรางแท่ว่านยาในสมัยพระครูปานปรธโมนะครับ
ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในวงกลมสีน้ำเงินนะครับก็คือเป็นลานแช่ว่านยาในสมัยพระครูปานปรธโมนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของโรงรางแช่ว่านยาของเขาอ้อในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ก็กำลังรอการบูรณะจากแฟนรายการนะครับ
ค่ะก็แฟนรายการนะคะที่บูชาตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อไปนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการบูรณะหลังคาแช่ว่านยาด้วยนะคะ
ครับ นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางขวามือนะครับคือตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะครับ
ค่ะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะ 2558 ก็คือบูชาได้เลยโดยไม่ต้องสั่งจองนะคะ
ครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อเนี่ยมีพุทธคุณเด่นด้านใดฮะคุณตูน
ค่ะก็เด่นทางด้านโภคทรัพย์ล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าในส่วนของเลขอักขระยันต์นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพิชัยสมบัตินะคะคุณเอ๋
ครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์ กำลังประกอบพิธีกรรมโรงรางแท่ว่านยานะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวเราก็จะมีบทสัมภาษณ์ของ นักธุรกิจ ชาวมาเลเซียนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้เดินทางเข้ามาประกอบพิธีกรรมโรงรางแท่ว่านยากับอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์
ค่ะ
ครั้งนี้เข้ามาด้วยกันเป็นครั้งที่3นะครับ
ค่ะ
และส่วนใหญ่แล้วเขาจะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดฮะคุณตูน
ก็จากที่ชาวมาเลให้สัมภาษณ์ก็คือธุรกิจของเขาดีขึ้นนะคะ
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุว่าเขาเลยชอบมาแช่ว่านยาเนี่ยหลายครั้งมากนะคะ ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือชาวมาเลเซียที่จะมารอลงรางแช่ว่านยานะคะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัดสอนหูขจรค่ะ
ครับผมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หาดใหญ่ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอรบกวนเป็นล่ามผ่านรายการมนต์พระเวทนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมวันนี้คณะชาวมาเลนี่เขามาจากไหนกันนะครับ
มาจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะ
อ๋อเหรอครับเขามาแช่กี่ครั้งแล้วครับ
ค่ะ ลีเลจำเยอะชีเจาะ
三次啦。
สามครั้งค่ะ แช่แล้วสามครั้ง
แล้วก็ครั้งแรกเขามาแช่เมื่อประมาณปีเท่าไหร่ครับ ปีพศเท่าไหร่
ลี ลี頭一擺嚟浸係幾時嘅？幾年？
2年前啦。
2年前係2年前係10月
啊，係啊，10月份啦，好似係
十月十唔係4月4月
4月份、10月份啦。
4月4月4號
係4 月4號。
4 月4號เดือนเมษาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะเดือนเมษาวันที่4
ครับผมให้เขาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งฮะแล้วก็พี่ก็แปลเป็นไทยให้ผมฟังหน่อย
ได้ค่ะ
ครับ แนะนำตัวฮะ
你講你叫咩名？
啊，
啊，
講咩話？
講廣東都得，華語都得。
哦，我叫蕭國防，
เขาชื่อมิสเตอร์ซิลซิลกอกฟง
ครับเขาทำธุรกิจที่ไหนครับ
你做生意喺邊度做生意？
เอากลับพอ
KL ค่ะกัวลาลัมเปอร์
ครับผมแล้วหลังจากที่เขาแช่เนี่ย ธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้างครับ
你浸咗之後，你覺得點樣講嘅？你生意方面或者你自己本身有咩感覺到？
我同未浸之前有分別啊。
เขาบอกว่า ก่อนแช่กับหลังแช่เนี่ย มันแตกต่างกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเรื่องอะไร
ก็คือดีขึ้น
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการครั้งนี้เป็นครั้งที่3ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่เขาแช่เนี่ยรสชาติรู้สึกยังไงฮะ
頭一擺你浸，你感覺咩味道？你喉嚨個咩味道？
少少苦苦地咯，甘甘地咁樣，苦苦地。
ขมขมฝาดฝาดในคอค่ะ
ครับ ขมมากเลยใช่ไหมครับ
好苦啊，好苦嗰啲啊。
冇少少啫。
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะฮะ
可能浸到唔夠啊。
ครับผม
บางทีเขาบอกอาจจะเป็นเพราะว่าแช่ไม่พอ เพราะว่าครั้งแรกนี่
กี่วันฮะครั้งแรก
幾日啊？一頭一擺
都係4日3夜。
3คืน4วันค่ะ3คืน4วัน
โอเคครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะสำหรับแฟนรายการท่านใดนะคะ สนใจลงรางแช่ว่านยานะคะ แล้วก็ให้ติดต่อกับ call center ของทางรายการได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะคะ ไม่ต้องสั่งจองนะคะ บูชาผ่านทางรายการมนต์พระเวทได้เลยนะคะ
ครับตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อเนี่ยไม่ต้องสั่งจองนะครับ ตามที่คุณตูนได้บอกนะครับ ได้ผ่านพิธีปลุกเสกในถ้ำเขาอ้อนะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดขุมทรัพย์ รุ่นเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนอย่างไรนั้นคุณผู้ชมต้องลองดูนะครับ
ค่ะ ต้องลองบูชาดูนะคะ
นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นพิธีกรรมโรงรางแท่ว่านยาของเขาอ้อโบราณนะครับ พี่ใจพัทลุงครับ ได้เจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับพี่ใจ
วันนี้มาแช่ว่านครับ
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่
ตัดสินใจยังไงถึงได้มาลงรางแท่ว่านของสายเขาอ้อครับ
ก็อยากจะแช่ว่านในชีวิตหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ยังดี
ครับ และก่อนหน้าที่เราจะตัดสินใจเนี่ยรู้ไหมครับว่าพุทธคุณของการแช่ว่านลงรางของเขาอ้อเนี่ยเขาดีเด่นด้านไหนครับ
ก็ ด้านงวมพันชาตรีครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเห็น รุ่นเก่าๆก็แช่กันทั้งนั้นเลยครับ
ครับ โดยพี่ใจพัทลุงเองก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เลยตัดสินใจที่จะบินอันนี้บินมาเลยใช่ไหมฮะ
ครับบินลงมาเลยครับ
ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่ตี 5
ครับ
ออกจากบ้าน
ครับ มาลงที่ไหนครับ
มาลงที่จังหวัดตรังครับ
ครับ
มาถึงพัทลุงก็5 โมง
ครับ ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เปลี่ยนด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ศรัทธาในศาสตร์ของเขาอ้อ
ครับ
เลยตัดสินใจที่จะ ตัดสินใจอยู่นานไหมฮะที่จะตัดสินใจลงราง
ก็ ไม่นานครับ
ครับ
จองไว้หลายเดือนนะครับ
โอ้จองไว้หลายเดือนนะฮะ
ครับผม
ก็แสดงว่าไม่ได้คิวกันง่ายๆนะฮะ
ครับผมปีละ 2 ครั้งเอง
อืม เหรอฮะ
ครับผม
แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิต
ชีวิต ครับผม
คาดว่าจะลงรางแช่ยากี่ครั้งฮะ
ก็แล้วแต่สะดวกครับ
เราแล้วแต่สะดวกนะครับ
ครับผม
ความรู้สึกยังไงฮะที่เราไม่เคยสัมผัสในการลงรางแช่ยาจังไง
ก็ดูว่า มีมนต์ขลังดีอะ
นะฮะ
ทุกอย่างเป็นของโบราณทั้งหมดเลยครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็ รู้สึกดีใจไหมครับ
รู้สึกปลื้มใจมากเลยที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกอได้
โอเคครับแล้วก็ทีนี้ได้ข่าวว่ากินเจมาด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย
ก็นิดหน่อยครับ
โอเคครับผม และกะแค่กี่วันกี่คืนนั่นเนี่ย
3 วันครับ
มากกว่านั้นได้ไหมฮะ
ก็ ไม่ได้แล้ว
ทำไมฮะ
มีภารกิจที่ต้องทำครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมนักธุรกิจชาวมาเลถึงได้สนใจพิธีกรรมลงรางแท่ว่านยาของเขาอ้อโบราณนะครับ
ค่ะ
ตังตุมังคลังตุปปาตังสุติตังสุขโดตุมุตโตจตุทัง พระมจริโตปาตะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปาตะ กินังปาตะกินังมโนกัมมังปานิทีปาตะกินาปาตะกินานิปตวนา
ครับพิธีกรรมลงรางแท่ว่านยาของเขาอ้อโบราณนะครับก็จะมีฝ่ายฆราวาสและก็ฝ่ายสงฆ์นะครับ
ค่ะก็คือต้องมีทำพร้อมกันเพราะว่าบางอย่างสงฆ์ทำไม่ได้ฆราวาสทำได้บางอย่างฆราวาสทำไม่ได้สงฆ์ทำได้ต้องเอื้อกันนะคะ
ครับก็จะมีพ่อท่านห้องนะครับเจ้าวาดวัดเขาอ้อรูปปัจจุบันนะครับแล้วก็พ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับฆราวาสของสายเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นพิธีกรรมลงรางแท่ว่านยาในสมัยที่พระครูปานปรัตถโมท่านมีชีวิตนะครับ
ใช่
ท่านจะอยู่ทางขวามือของคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางซ้ายมือนี่คือใครฮะคุณตูน
ก็คืออาจารย์ชุมชัยคีรีนะคะท่านก็เป็นฆราวาสที่มีชื่อเสียงมากในยุคนั้นเลยนะคะ
เป็นฆราวาส ครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นพิธีกรรมลงรางแท่ว่านยาของเขาอ้อนะครับ
ค่ะ
ได้มีพัฒนามาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นการลงรางแท่ว่านยาในยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับที่เรากำลังรอการบูรณะนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลอง เช่าหาดูนะครับตะกรุดขุมทรัพย์เขาอ้อรุ่นเปลี่ยนชีวิตนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดมี เกี่ยวกับยันพี่ชัยสมบัติไว้เนี่ยเกี่ยวกับแม่อดแม่อยากในบ้านจะป้องกันบ้านเรือนกันพูดผีปีศาจได้ บอกตรงๆถือว่าเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์การปกครองมหาอำนาจถือว่าครบที่สุด
ริมิตปุญญาติการาตตาปันตรายนิวารณสมาตาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ